สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาอยู่กันใน Battle Cat กันแล้วครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมากระทืบ ไม่ไม่ได้มากระทืบอะไรอีกแล้วนะครับ คือ <laughs> มันตลกมากอะ่ะ คือผมแบบเปิดกาชา คือหลังจากที่จบคลิปเมื่อที่แล้วอะ่ะผมเปิดกาชา ผมก็ได้ตัวนี้มาเลย <laughs> ซึ่งแน่นอนครับคลิปนี้ลัดคิวอีกแล้วนะฮะ พระเจ้าแห่งการลัดคิวนะฮะ <laughs> โอ้โหได้ Uber มาเลยนะฮะสำหรับเจ้า Mystery Girl Yuki นั่นเองนะฮะ ก็ อ่าทำ damage รุนแรงกับ floating นะฮะ โอเค ก็ถือว่าได้ Uber มาก็ก็ดีนะฮะ โอเค <laughs> คือคือมันตลกอย่างหนึ่งคือผมเพิ่งปิดคลิปไปครับ แล้วผมเพิ่งเห็นว่ามี rare ticket ผมก็เลยเปิดไป นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ผมได้ Mystery Girl Yuki นะฮะ ได้เฉยเลยคืองงมากนะฮะ โอ้โห มานะฮะ มาลอง test ในด่านมาชูปิกชูนะฮะ เหมือนคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตัวนี้จะแข็งแกร่งหรือว่า อ่อนแอหรือว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวอาจจะสรุปท้ายคลิปให้ฟังด้วยแล้วกันนะฮะ แต่ผมยังตลกไม่หายเลยที่แบบ เฮ้ย เราเพิ่งอัดคลิปเสร็จเปิดกาชาปุ๊บได้ Uber เลย มีคอนเทนต์ลงต่อเลยนะฮะ เออ โอเคนะฮะ งั้นก็ลองกันเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ ก็ปล่อยเจ้า อ่า Rocker Cat นะฮะ ไปเคลียร์ creep เลย โอเคนะฮะ เราปล่อยมันออกมาแล้วนะฮะ เจ๊แกนะฮะ อ่า Mystery Girl Yuki นะฮะ ผมเรียกว่ายูกิแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ปล่อยยูกิมาแล้วนะฮะ แล้วก็ ถึงหน้าบ้านแล้วนะฮะ โอเค มาดูกันนะครับว่ายูกิจะทำให้บอสออกได้ภายในช่วงเวลาสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค damage มันเบานะเนี่ย โอเค บอสมาละ โอเคครับผมบอสเป็นผีเสื้อฮะ โอเค โอเค ยุฮะ ฮะ ฮะ โดนเพนกวินฆ่าเหรอ โอ้โห เราควรจะไปด่านง่ายๆดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ผมตัดมาเลยแล้วกันนะฮะ มันดูจะยากเกินไปสำหรับยูกินะฮะ โอเคมาลองเล่นในด่าน Moon Chapter หนึ่งของ Empire of Cat ดีกว่านะฮะ โอเคนะครับ มาตี The Face ดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็จากที่ดูแล้วนะฮะ ก็อาจจะเป็นตัวประดับ ไอ ดี เฉยๆนะฮะ เออ น่าจะเป็นตัวประดับ ไอ ดี เฉยๆแล้วมั้ง โอเคครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ปล่อย Rocker Cat ไปนะฮะ เอ่อ ไป ก็นั่นแหละ ปล่อย ปล่อย Rocker Cat ไปนะฮะ แล้วก็ปล่อยยูกิมานะฮะ โอเค ปล่อย Rocker Cat ไปแท้งเฉยๆนะ โอเคครับผม หวังว่าเจ้ายูกิ จะไปถึงแล้วก็ยิงบอส The Face ตายอะในรู โอ้โห ทุกคนรู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เผื่อคนเผื่อคือดูไม่ทันนะฮะ คือ Rocker Cat ตีบอสตายก่อนยูกิ <laughs> โอ้ โอ้ยมันมันน่าจะเป็นตัวประดับ ไอ ดี เฉยๆเอาใหม่ รอบนี้เอาใหม่นะฮะ โอเค ผมจะเปลี่ยนตัวชนเป็น Eraser Cat นะฮะ หรือว่าแมวยางลบนั่นเองนะฮะ ตัวตัวนี้ไม่มี damage เลยก็ว่าได้ damage ค่อนข้างต่ำมากๆนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับ เจ้ายูกินะฮะ ยูกิ ยูกินะฮะ มาแล้วนะฮะ เจ้ายูกินั่นเอง โอเคนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้จะโดนนกนกเพนกวินฆ่าตายหรือเปล่านะฮะ โอเค นกเพนกวิน เอ่อ ฆ่านกเพนกวินให้เราหน่อยสิ ที่ถ้านายฆ่านกเพนกวินไม่ได้ที่ <laughs> เอ่อผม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 ควรจะรู้สึกยังไง Uber ตัวนี้น่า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 จะเป็นตัวประดับ ไอ ดี จริงๆอะแหละ โอเคครับ เจอหน้าบอสละ มา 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 ลองกันดีกว่าว่าเจอหน้าบอสแล้วจะเป็นไง โอเคครับผม ยิงซีนะฮะ แต่ผู้ชายข้างหลังก็เท่นะ โอ้ย damage เบาเบา เบามากเลย ตีก็ช้า เอ่อ แต่ตัวนี้ร่างสองอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะฮะ เอา <laughs> เอา โดน โดนลาดโดยปืนเลเซอร์เนี่ยนะ โดนปืนเลเซอร์ลาด โอ้โห เท่านี้ก็เหลือแค่พังฐานแล้วไหมล่ะ บ้านบึ้มแล้วนะฮะ สวยมากเลย โอเคครับ ตอนนี้เงินเราก็มี ห้าแสนสอง แล้วนะฮะ แล้วก็ ไปอัพเวล Mystery Girl Yuki นะครับ เป็น Mystery Yuki and Cat นั่นเองนะฮะ ก็ ก็ ตามนั้นแหละนะฮะ โอเค งั้นก็มาลองเล่นดูอีกรอบหนึ่งฮะ เออหวังว่ามันจะดีขึ้นนะ หวังว่านะ แต่เลือดมันน้อยมากอะ เป็น เป็น เป็นตัว Uber ที่เลือดน้อยจริงๆนะฮะ <sighs> มันเก่งจริงๆใช่ไหม โอ้ย โอ้โห นะฮะ มันเป็น Uber ที่ เฉพาะทางจริงๆเหรอมั้ง โอเคครับ มีแมวลอยมากับ Mystery Girl Yuki ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ตอนนี้จะถึง The Face ละ โอเค ยูกิ ขอเน้นๆที่นะ อุ้ย เฮ้ย เรียกบันบัน คาถาอัญเชิญบันบันว่ะ เฮ้ย ตัวนี้เรียกบันบันโคตรเท่เลย โคตรชอบอ่ะ เฮ้ย เรียกบันบัน เรียกบันบัน โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห โอ้โห ใช้ได้นะ โอเค ดีขึ้นครับ ดีขึ้น ถือ ถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ถือว่าดีขึ้นนะ ดี ดีขึ้น ดีกว่าร่างที่แล้ว สมควรเลย บ้านบึ้มแล้วนะครับผม โอ้โห ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็ งงมากฮะว่าได้ยูกิมาเฉยเลย แต่ว่าจริงๆยูกิมันออกแนวตัวประดับ ไอ ดี มากกว่านะ เพราะว่ามันใช้งานได้ยากนะครับ แต่ว่าเรียกมันบันเท่มากเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ